ฮัลโหลวันนี้ วันนี้ไอก็จะมาวันนี้สวัสดีค่ะวันนี้ก็จะมาทำหมูกรอบกันเนาะ อะไรอยู่ในมือคุณ กล้อง photo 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 หมูกรอบไม่รู้จะกรอบหรือเปล่าเรามาดูกันว่ามันจะกรอบไหม ใช่ค่ะฉันเห็นแล้วและเข้าใจคุณนะคะพี่สาวที่รักโอเค thank you ก็ทำไลฟ์สดไปด้วยแล้วก็ทำหมูกรอบไปด้วยเนาะ คุยกับเพื่อนๆไปด้วยเนาะ หวังว่าทุกคนคงเข้าใจยายนะ เนี่ยหมู ยายก็จะเอามา เอามาล้างเกลือเนาะ ล้างเกลือนะคะให้มันสะอาด ใส่กำมังดีกว่าเนาะ คุณจอยสวัสดีจ้า คุณจอยจ้าสวัสดีจ้าวันนี้ยายจะมาทำหมูกรอบ ทำหมูกรอบด้วยแล้วก็อัดคลิปไปด้วย ต่อไปก็ตั้งน้ำเลยค่ะตั้งน้ำลองต้มหมูกันเนาะ ลองต้มหมูกันค่ะต้มหมูคอยดูสิเห็นก็บอกว่าต้องต้มก่อนยายจะลอง ลองทำเนาะ ลองทำในแบบของยายนั่นแหละเนี่ยตั้งน้ำให้เดือดก่อนใส่เกลือหรือเปล่านี่คงจะใส่นั่นแหละยายว่าใส่เกลือสักหน่อย โอเคเอาตามที่เราทำเป็นเลยเนาะยายก็ไม่เคยทำนะแต่ยายจะอยากกินน่ะยายก็เลยอยากจะทำถ้าไปซื้อเขากินมันก็คงจะแพงอ่ะหมูกรอบด้วย อืมเดี๋ยวรอน้ำเดือดนะคะทุกคน รอน้ำเดือดก่อนนะ พอเดือดแล้วเราก็เอาหมูลงไปต้มเลยค่ะมันชิ้นใหญ่มากเลยนะเนี่ย โอ้ยชิ้นใหญ่ล้นกระทะเลยเขาเอาเนื้อหรือเอาในต้มก่อนก็ไม่รู้เนาะ โอเคค่ะ ต้มหมูเนาะ ต้มหมูกัน ยายก็ใช้มือเดียวเนาะโอ้ย มือเดียวถ่าย มากลับหมูดูซิว่ามันเป็นยังไง โอ้มันยังนิ่มๆอยู่มันใช้ได้หรือยังเนี่ย ทุกคนบอกยายด้วยเด้อใครเคยทำก็คอมเมนต์มาบอกได้นะโอ้ยกระเด็น นี่หมูชิ้นเดียวเลยอะเกือบสองโลเนี่ย กินให้มันจุกๆไปเลยในเมื่อหิวเนาะไปซื้อเขากินชิ้นหนึ่งก็หลายบาทนะเนี่ย แต่มันก็นี่นะมันยังแดงๆอยู่นะหรือว่าเขาไม่เป็นไรเขาเอาแบบนี้หรือเปล่าดาดๆอย่างนี้เปล่า โอเคเดี๋ยวมันรอกันเนาะว่ามันจะเป็นยังไงเนาะ ยายก็คอยพลิกดูอยู่เรื่อยๆ เขาไม่น่าจะเอาแบบสุกเนาะ เขาน่าจะเอาแบบหมูต้มแบบ อย่างนี้หรือเปล่า เนาะเรามาทำไปด้วยกันถ้าคนรู้ก็บอกด้วยเด้อครั้งหลังยายก็จะได้แบบทำใหม่เนาะ น่ากินอยู่นะยังไม่เสร็จเลยก็น่ากินอยู่นะทุกคน ทุกคนขาน่ากินอยู่นะคะ เดี๋ยวเราจะมาจิ้มกันเห็นเขาบอกว่าต้องใช้ส้อมจิ้ม มาดูซิว่าที่เขาบอกมามันมันจะได้ผลอย่างที่เขาพูดหรือเปล่า ยายก็ครั้งแรกเนาะเคยแต่แบบว่าไม่ต้มอ่ะ เคยแต่แบบไม่ต้มแบบเอาไปไปอบเลยครั้งนี้ยายจะลองทำมันน่าจะดูดีอ่ะดูทรงแล้วมันน่าจะดีอ่ะน่าจะเข้าท่าจะเอาขึ้นแล้วมันเดือดบัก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 ขนาดนี้ ปิดไฟตึม ดูสิมือเดียวจะทำได้ไหม มือเดียวก็เสียวได้ว้าย ไปเราไปจิ้มกัน เราไปจิ้มกัน <laughs> คุยคนเดียวอ่ะสงสารไหมอ่ะ ทำคลิปด้วยอ่ะ คุณจอยขอบคุณมากค่ะจะทำหมูกรอบ นี่พอได้อย่างนี้แล้วเนาะ เราก็จะเอาส้อมมาจิ้มกันไม่รู้มันจะเป็นยังไงเนาะ เนี่ยทุกคนดู เขาจิ้มเยอะอย่างนี้หรือเปล่า น่าจะแบบนี้แหละ โอเคนะโอ้จิ้มเสร็จแล้วเราก็จะไปอบกัน โอเคค่ะ เอามาดูกันค่ะยายจะทำจะเป็นยังไงเนาะกินได้ไหมเนาะกินได้หรือเปล่า ใช้อบหม้อร้อนอบหม้ออบลมร้อน ไฟเท่าไหร่ไม่ต้องถามถึงเพราะว่ายายจะกะกะเอาเนาะ ทำไปตามโชคชะตาแล้วค่ะเอาหนังก่อนหรือเปล่าเอาหนังไว้ข้างบนเนาะ เอาหนังไว้ข้างบนหนังไว้ข้างบนนะ ไปดูกัน เอาหนังก่อนเนาะ น่าจะเอาหนังก่อนถ้ามันพองเราก็น่าจะภูมิใจเนาะ เราใช้ความภูมิใจมากกว่าความอร่อยแล้วเกลือเราก็ไม่ได้ใส่แล้วมันจะโอเคไหมเนี่ย เฮ้ยเขาแช่น้ำส้มก่อนไม่ใช่เหรอเฮ้ยต้องไปแช่น้ำส้มก่อนหรือเปล่าหรือยังไงโอ๊ยไม่แช่หรอกมันไม่ดีเนาะ เถียงตัวเองอยู่คนเดียวสีหมูกรอบเป็นหน้าตาแบบไหนเนี่ยโอ้ยไม่ได้แช่น้ำส้มด้วยนะมันจะกรอบหรือเปล่าเหอะ เราก็มาคาดหวังกันเนาะ ดูดีดูดีเฮ้ยหน้าตาประมาณนี้นะ เดี๋ยวลองดูถ้ามันไม่กรอบก็น่าจะแช่ เอาออกมาแช่หรือเปล่า หรือยังไงหรือยังไงมันก็พองอยู่นะ เดี๋ยวรอดูนะคะมารอดูซิว่ามันสุกหรือยังว่ามันเป็นยังไงโอ้ยไม่ได้แช่น้ำส้มหน้าตามันเป็นอย่างนี้หนึ่งรอบปะเนี่ย มันจะได้หรือเปล่าอ่ะทำไมมันไม่พองไม่มีทีท่าว่าจะพองเลย อีกเนาะลองอีกเนาะ ลองอีกดูซิว่ามันจะเป็นยังไงโอ้ยยายจะได้กินไหมเนี่ย มาดูกันรอบที่สองแล้วค่ะ คงจะได้กินอยู่หรอกเนาะ มาดูกันสิ ว่าหมูกรอบของยายมันเป็นยังไงบ้าง ร้อนเอ๊ะมันไม่กรอบเหมือนอย่างที่เขาทำกันนะ มันหนาไปเปล่าหรือว่าเราต้องไปหั่นโอ้ยโอ้ยโอ้ยหนาไปหรือเปล่า ต้องไปหั่นหรือเปล่าหั่นเป็นชิ้นซีกๆเนาะเดี๋ยวยายจะไปหั่นเนาะ หั่นเป็นครึ่งนึงเนาะแล้วก็มาอบใหม่ดูซิว่ามันจะเป็นยังไง ไป ไปหั่นกัน ปกติก็จะใส่แช่น้ำต้มอ่ะเนาะยายว่านะ แต่ทีนี้ยายไม่แช่ไงยายดื้อไง ยายก็จะทำแบบนี้อ่ะ เดี๋ยวเรามาหั่นกันว่ามันจะเป็นไงมาหั่นดูดิหั่นแล้วลองอบใหม่ดิว่ามันจะเป็นยังไง หมูมันชิ้นใหญ่ไง ยายว่านะเราต้องทำให้ชิ้นเล็กๆ แต่มันก็กรอบอยู่นะเนี่ยมันกรอบหรือมันแข็ง ทุกคนคิดว่ามันกรอบหรือมันแข็ง โอ้ ร่อนออกจากหนังเลยเออ เออบ่แมนแล้วบ่แมนแนวย่ำมาว่าว อืม เสียงกรอบไปไหม โอ้ปกติใส่น้ำส้มไง วันนี้จะเป็นไม่ใส่ไง เสียงดังหน่อยเด้อหนวกหูอ่ะ โอ้ย หนังมันอ่อนหนังมันน้อยไปซื้อแบบไม่ใช่หมูสามชั้นเว้ยจะไปซื้อหมูอะไรมา ไม่โทษลำไม่ดีโทษปี่โทษกลองเลยทีนี้ มันสุกแล้ว แต่มันไม่กรอบ มันไม่เหมือนอย่างที่เราคิดไว้อ่ะโอ้ยทำไมมันเหมือนไม่เหมือนที่เราคิดไว้ อ่ะเฮ้ย โอ้กรอบอยู่นะหนังเนี่ยแต่มันไม่ฟูอ่ะ มันกินได้แล้ว โอ้ทำหมูกรอบขายเขาไม่ได้อย่างนี้ หนังกระจุดกระจุยเลยโอ้ย เนี่ยเลาะออกร่อนออกมาเลยโอ้ยเนี่ย โอ้ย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  อีกชิ้นหนึ่งเอาไม่มีหนังโอ้ไปซื้อหมูมาไม่ถูกหรือเปล่า เราลงไปนี่กันอบอีกครั้งหนึ่งเนาะ ยายจะไม่ทอดนะ ยายจะอบ อบมันก็คงจะเป็นหมูอบ เป็นไม่ใช่หมูกรอบหรอกเพราะว่ามันไม่มีหนังเนาะ จักกับหมูอะไรไม่มีหนัง ไม่ยอมเลือกก็ที่มันจะมาทำหมูกรอบมา เลือกไม่เป็นไงมือใหม่เนาะมือสมัครเล่นเนาะ ใครทำหมูกรอบได้ ก็มีสูตรอยู่แหละแต่เราไม่ทำตามสูตรมันก็เลยเป็นอย่างนี้ไง อืม อืม อันนี้ก็วางก่อนเนาะ อีกสักรอบจะได้กินไหมวันนี้ น้ำจิ้มรอเนาะ วันนี้จะปั่นเนาะ ไม่ตำนะคะวันนี้จะไม่ตำนะพริกไม่รู้เน่าหรือยัง เอาใส่หมดเลย เอากระดาษทิชชู่รองคือว่าเห็นเขาบอกว่ามันจะไม่ค่อยเสีย แต่มันก็เสียหรือเปล่าดูสิ อันไหนเสียก็เก็บทิ้ง ไม่เสียนะ มีอยู่แค่นี้ มีอยู่แค่นี้ แล้วก็ตามไปด้วยผักชี รากผักชีกับกระเทียมใส่ลงไป มันจะเป็นยังไง แล้วใส่อะไรอีก แล้วก็ตามไปด้วยใบผักชีด้วยเนาะ ทำกินเองอยากทำไงก็ทำ <laughs> โอ้เล็บตัวเองก็ไปดึงคิดว่าใบผักชีโอ้ยแล้วก็น้ำตาลมือเลยเนาะ น้ำตาลหวานไปไหม แค่นี้พอ ก็ตามด้วยมะนาวใช่หรือเปล่าไม่รู้นะ ลองทำไปก่อน มะนาว มะนาวน้ำปลาน้ำตาลนี่แหละมั้ง ใส่เข้าไป กลิ่นเหมือนจะ คิ้วเปลือก ล้างมือแป๊บนึง ผ้ากันเปื้อนก็ไม่ใส่นะ ตามด้วยน้ำปลา น้ำปลา น้ำปลาก็หมด ขวดใหม่ มีขวดใหม่นะจ๊ะขวดใหม่นะจ๊ะ ยี่ห้อนี้ไม่เคยกินด้วย โอ้รูใหญ่มาก น้ำปลาแล้วก็ ลองปั่นดูสิทีนี้ ถ้าเข้าแล้วมันก็จะกึบ คราวนี้ก็ เสียบ น่าจะโอเคแล้วแหละถ้ายังไงก็ค่อยปรุงข้างนอก อืมหอมเลยอ่ะ อืมหน้าตาดีหรือเปล่า หน้าตาดีอยู่เด้อแต่รสชาติไม่รู้นะ เอาหน้าตาไว้ก่อน รสชาติไม่เป็นสับปะรดก็ต้องกินก็ปรุงใหม่เนาะ ไม่ยากเลยรสชาติอะ ได้อยู่เด้อ น้ำตาลหรือเปล่า อืม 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 นะเดี๋ยวลองไปชิมกันแหละ ไปดูหมูสิ หมูเป็นไงมั่งหมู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  เออเออเออ มันเป็นยังไงหนังมัน <laughs> มันโลกโหดร้ายที่ไม่อาจฟื้น พอแล้วช่างมันเถอะกินแม่งอย่างนี้แหละ อันนี้ก็กรอบอยู่นะเนี่ยอันนี้เหมือนหมูกรอบเลย อันนี้เหมือนเลย เหมือนอยู่นะโอ้อีกสักรอบดีกว่า อีกสักรอบก็น่าจะดีอยู่นะ ยายว่าน่าจะอีกสักรอบอะ รอบนึงเนาะ อีกรอบ กัน ว่ามันจะกินได้หรือกินไม่ได้ กินได้หรือไม่ได้ก็ต้องกินนะเพราะว่ามันไม่ใช่ถูกๆกันเนี่ย อืม กรอบจริงไหมไม่กรอบ หน้าตา หน้าตาหมูกรอบของยายเด้อ อาจจะไม่เหมือนใครนะ แต่ก็กินได้แต่มันนุ่มมากเลยนะเนี่ยไม่ได้ใส่อะไรเลย น้ำส้มน้ำส้มก็ไม่ได้ใส่เอ้า จะมาสับ ก็จะมาสับกันเนาะ โอ้มันยุ่ยอ่ะ เออมีดไม่คมหรือว่ายังไงโอ้ก็สับอย่างนี้โอ้โอ้ โอ้ก็ไม่มานั่งหั่นหรอกเนาะ โอ้กรอบอืม กรอบอยู่เด้อทุกคน เอามาอีก โอ้ยโอ้ยกระเด็นใส่ตา โอ้กรอบเด้อ อ่ะ เต็มบ้านไปหมด โอ้ย โอ้ย เออ แก้ขัดได้นะแต่กรอบจริงแต่มันอาจจะไม่ฟูสวยอ่ะ อีกชิ้นหนึ่ง เหลืออีกชิ้นหนึ่ง สามชิ้น เนี่ยหนังหลุด เนี่ย หนังตัวนี้ละกรอบเนี่ยไม่ต้องหั่นเลยอยากจะกิน ตัวนี้ ก็คงต้องสับ อ่ะ อ่ะโอ้พอจะเป็นแม่ค้าก็ได้อยู่เด้อ ใครบอก บอกตัวเองนี่เหรอเนาะ อึด อึดอืม อุ๊บอืม อืมชิ้นหนึ่งก็ไม่เหลือเพราะว่ามันมันแพง มันแพงจริงๆไง แช่แช่แช่เอามาล้างกัน เอาไปจัดการหมูก่อนหมูที่รอคอย โอ้ย หมูที่รอคอยมาแล้วหมูที่รอคอยและคอยรอ และรอคอยและลอยคอเป็นไงคะ เป็นไงเอ่ยน่ากินไหม โอ้ยอร่อยมากเลยดูสิน่ากินไหมอ่ะ น้ำจิ้มยายก็ตำเองเด้อ ขอบอกขอบอกมีผักด้วยผักแหนมเนาะ นี่อาหารวันนี้มากินด้วยกันนะ โหแต่แต่เช้าตอนนี้ก็เที่ยงแล้วอ่ะไม่ได้กินข้าวเช้าเลยเพราะว่าหมูกรอบนี่แหละ รอกินข้าวก่อนนะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะฝาก เป็นกำลังใจให้ยายด้วยนะสำหรับคลิปต่อไปว่ายายจะทำอะไรหรือว่าจะไปไหนเป็นกำลังใจให้ยายด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย